ขุนช้างขุนแผนตอน กำเนิดพลายงาม
ครานั้นวันทองผ่องโสภา อยู่เคหากับขุนช้าง ให้มัง มอง ไม่มีสุข ทุกเวลา น้ำตานอง ด้วยว่าท้องสิบเดือนไม่เคลื่อน ครา
จะกล่าวถึงนางวันทองที่อาศัยอยู่กับขุนช้าง ขณะที่ท้องได้สิบเดือนจวนใกล้คลอด
จะคลอดบุตรสุดปวดให้รวดร้าว ตึงหัวหนาวเหน็ดเหนื่อยเมื่อยต้น ขา แสงหิ่งห้อยพลอยพรายพร่างสายตา จะเรียกหาขุนช้าง ให้มา ใจ
เมื่อนางวันทองได้ให้กำเนิดบุตร ก็ตั้งชื่อบุตรว่าพลายงาม เพราะว่าหน้าตาคล้ายกับขุนแผน พอขุนช้างเห็นเช่นนั้นก็ไม่พอใจ และคิดว่าวันทองเป็นหญิงสองใจ อีกทั้งยังตั้งชื่อลูกให้เหมือนกับขุนแผนที่เป็นพ่อแท้ๆ จึงคิดที่จะฆ่าพลายงาม วันหนึ่ง นางวันทองได้ล้มป่วยลง ด้วยเหตุว่ามีเคราะห์ ขุนช้างจึงคิดออกอุบายชวนพลายงามไปดูสัตว์ในป่า เพื่อที่จะทำร้ายพลายงาม
เอย ขุนช้างเห็นเป็นที่ ไม่มีเพื่อน แกล้งชี้เชือนชักพา ลงมา ล่าง ให้ขี่หลังนั่งบ่า แล้วว่าพราง ไปชมช้าง กวางทราย มีลาย พัน
พลายงามด้วยความที่เป็นเด็กและเกิดความอยากรู้อยากเห็น จึงตามขุนช้างไปในป่า พอถึงกลางป่า ขุนช้างจึงทำร้ายพลายงามจนสลบไป ขณะที่พลายงามสลบไป หงส์พรายที่เป็นบริวารของขุนแผนก็ได้เข้ามาป้องกันไว้ ส่วนขุนช้างที่คิดว่าพลายงามตายแล้ว จึงทำทีเป็นเดินเที่ยวป่าจนกระทั่งกลับถึงเรือน หงส์พรายเมื่อเห็นพลายงามสลบ จึงเกิดความสงสารและคิดที่จะช่วยพลายงาม และเมื่อพลายงามตื่นขึ้นก็ตกใจที่เห็นหงส์พราย ส่วนหงส์พรายก็รีบบอกกับพลายงามว่าตนเป็นบ่าวรับใช้ของขุนแผน และให้พลายงามรออยู่ตรงนี้ แล้วจะไปบอกนางวันทองให้กลับมาช่วย
ครา นั้นวันทองผ่องโสภา เมื่อลูกแก้วแววตา จะอา สัน คิ้วกระเมนเป็นลางแต่กลางวัน ให้วันวันวิววิวหิวหาวนอน
นางวันทองเมื่อรู้ว่าพลายงามไปเที่ยวในป่ากับขุนช้าง จึงรีบออกตามหาพลายงาม เมื่อถึงกลางป่า วันทองก็ได้ตะโกนหาพลายงาม และตามหาพลายงามจนพบ เมื่อพบกับพลายงาม พลายงามก็ได้เล่าความให้ฟังทุกอย่าง
ไปอยู่บ้านท่านย่าจะ ยาก เมื่ออดอยากอย่างไร ได้ใช้ สอย แล้วนั่งนึกตรึกตาน้ำตาย้อย ลำคาญคอยสุริยา จะครา ใคร
เมื่อนางวันทองทราบความจริงทุกอย่างจากพลายงาม และกลัวพลายงามถูกทำร้ายอีก นางจึงพาไปฝากกับขัวนาคที่วัด เพื่อที่จะให้ไปอยู่กับย่าทองประศรีที่เมืองกาญ แต่ก่อนจากกัน นางก็ได้กอดลาด้วยความอาลัย
นางก็จูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อย ลอย ให้ พ่อไปดีสีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวช เรียน
เมื่อเจอกับขรัวนาค นางวันทองก็ได้ฝากพลายงามไว้ที่วัด และเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับขรัวนาคฟัง และบอกกับขรัวนาคว่า พอวันรุ่งเช้าจะให้พลายงามไปพบย่าทองประศรีที่เมืองกาญ ส่วนขรัวนาคพอได้ยินเรื่องราวเช่นนั้น ก็ให้พลายงามกราบลาวันทอง
ไม่รู้ความถามเล่า พวกชาวบ้าน ว่าเรือนท่านทองประสี อยู่ที่ไหน เด็กบ้านนอกบอกเล่า ให้เข้าใจ แกอยู่ไรโนนแน่ยังแล้ว ลับ
เมื่อพลายงามเดินทางถึงเมืองกาญก็เดินทางไปบ้านย่าทองประศรี แต่นางทองประศรีไม่อยู่ จึงพากันวิ่งเล่น ส่วนนางทองประศรีพอกลับมาเจอเด็กๆวิ่งเล่นกันและด้วยความไม่รู้ นางจึงตีเด็กๆ ส่วนพลายงามจึงบอกว่าตนคือลูกของขุนแผนกับนางวันทอง มาจากเมืองสุพรรณ มาตามหาย่าชื่อนางทองประศรีอยู่ที่เมืองกาญ ฝ่ายนางทองประศรีพอดูหน้าก็รู้ว่าเป็นหลานของตนจริงๆ ก็เข้าไปกอดพลายงาม แล้วก็พาพลายงามไปอาบน้ำ แล้วฝนไพลทาแผลให้ พร้อมกับถามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น พลายงามก็ได้เล่าให้ฟังทั้งหมด นางทองประศรีพอได้ฟังก็โกรธเป็นอย่างมาก แล้วบอกกับหลานว่า อยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวอะไร จากนั้นนางจึงเรียกคนรับใช้ให้จัดพิธีรับขวัญหลาน พลายงามได้ถามย่าทองประศรีถึงขุนแผน และพลายงามบอกกับย่าทองประศรีว่าอยากไปพบขุนแผน จึงขอให้ย่าทองประศรีพาไป นางทองประศรีก็ได้รับปากกับพลายงาม และบอกว่าวันรุ่งเช้าจะพาไปพบขุนแผน จึงสั่งให้คนงานเตรียมช้าง พอรุ่งเช้า นางทองประศรีได้พาพลายงามไปหาขุนแผนที่อยุธยา ซึ่งขณะนั้นขุนแผนติดคุกเพราะต้องโทษ เดินทางได้สองวันครึ่งจึงจะถึงอยุธยา ฝ่ายขุนแผนเมื่อเห็นนางทองประศรีมาหา ก็ดีใจเป็นอย่างมาก และพอเห็นพลายงาม จึงถามว่านั่นลูกใคร น่ารักน่าเอ็นดู นางทองประศรีจึงเล่าความทุกอย่างให้ฟัง พอขุนแผนได้ยินเช่นนั้น ก็สงสารลูกและแค้นขุนช้างเป็นอย่างมาก จึงคิดที่จะไปฆ่าขุนช้าง แต่นางทองประศรีห้ามไว้ และได้บอกกับขุนแผนว่า ตัวพ่อนั้นยังมีเคราะห์ ต้องเก็บตัวและรักษาตัวให้ดี เพื่อวันข้างหน้าจะได้พ้นเคราะห์และพ้นโทษได้ เมื่อนางทองประศรีพูดจบ ขุนแผนก็ได้ถามไถ่เรื่องราว ความเป็นอยู่ของพลายงาม
แม่รักลูกลูกก็รู้ อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสน ไม่แม้น เหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ ตัว